สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวที่พักในเมืองหาดใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่เช่นกันค่ะ อย่างเช่นไดอาน่าหาดใหญ่ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ค่ะ ห่างจากที่พักนะคะแค่ 260 เมตรนะคะ เดิน 4 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ตลาดกรีนเวย์ไนท์มาร์เก็ตค่ะ เป็นตลาดยามเย็นเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปถึง 4 ทุ่มนะคะ สามารถไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเลือกซื้ออาหารกินยามเย็นก็ได้ค่ะ ห่างจากที่พักนะคะแค่ 1.2 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาขับรถนะคะ 4 นาที หรือถ้าเกิดเดินก็แค่ 12 นาทีค่ะ เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ห่างจากที่พักแค่ 1.9 กิโลเมตรนะคะ ขับรถ 7 นาที หรือใช้เวลาเดินประมาณ 14 นาทีค่ะ ร้านติ่มซำชื่อดังในเมืองหาดใหญ่นะคะ โชคดีแต่เตี้ยม 2 ค่ะ ห่างจากที่พักแค่ 600 เมตรนะคะ ใช้เวลาเดิน 8 นาทีค่ะ ซาลาเปาเจ้าอร่อยของหาดใหญ่นะคะซาลาเปาโกอ้วนต้นตำรับค่ะ ห่างจากที่พักแค่ 750 เมตรนะคะ ใช้เวลาเดิน 11 นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะที่พักที่นี่ยังมีห้องพักแล้วก็ที่จอดรถที่กว้างขวางค่ะ ซึ่งที่พักที่นี้มีชื่อว่า B2 Hat Yai Premier Hotel ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมที่พักกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอาคารที่พักค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีร้านกาแฟด้วยค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณล็อบบี้ค่ะ มีเก้าอี้ให้นั่งพอสมควรเลยนะคะ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนแล้วก็รอเช็คอินค่ะ แล้วก็ตอนที่จอยไปทำการเช็คอินนะคะ ช่วงนั้นเขามีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดเช็คอินแล้วก็รีวิวที่พักนะคะ จะได้ลิปสติกฟรี1แท่งค่ะคุณเมื่อเราเช็คอินเสร็จแล้วเราก็มาที่ห้องพักกันค่ะ ที่พักนะคะ เป็นระบบคีย์การ์ดสแกนเข้าออกนะคะ แล้วก็พอสแกนเปิดประตูเรียบร้อยแล้วก็เอาคีย์การ์ดมาเสียบตรงช่องนะคะ ก็จะมีไฟติดขึ้นมาค่ะ แล้วก็ห้องพักก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเตียงใหญ่1เตียงนะคะ แล้วก็เตียงเล็กนะคะ ติดหน้าต่างอีก1เตียงค่ะ
หัวเตียงมีปลั๊กไฟ2อัน สวิตช์ไฟ เป็นสวิตช์หัวเตียงกับสวิตช์ตรงนู้น โทรทัศน์นะคะ ตรงนี้ มีตู้เย็น ก็กาทำน้ำร้อนปลั๊กเสียบ แก้วน้ำ3แก้วกาแฟ3นะคะ มีน้ำเปล่าอยู่ในนี้3ขวด ที่นั่งเก้าอี้ดู โทรศัพท์ อันนี้ดูวิวได้ค่ะ กระจกกว้างขวาง ตืด อ้อแล้วก็มุมนี้ นะคะ นี่มีปลั๊กอีก2ไฟ เรียบร้อย นี่นะคะ ตู้ สูงเชียว มีชุดนะคะ3ตัว ตู้เซฟ ไดนะไดอันเล็กๆนี่ ไดเป่าผมรองเท้านะคะ มีรองเท้าแตะ3คู่ ผ้าเช็ดตัวนะคะ เล็ก3ใหญ่3แล้วก็
มีถุงพลาสติกไว้ให้ใส่ผ้าอนามัยนะคะ ถังขยะนะคะ ชักโครกนะคะ กระดาษทิชชู่อยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็มีที่ฉีดก้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นที่อาบน้ำแบบฝักบัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ก็ปรับร้อนปรับเย็นได้ค่ะ บริเวณอ่างล้างมือในห้องน้ำนะคะ ตรงข้างๆนะคะ จะมีที่เสียบปลั๊กนะคะ ไว้ให้น่าจะให้ไว้เสียบไดนะคะ แล้วก็มีสวิตช์สำหรับเปิดปิดไฟในห้องน้ำค่ะ แล้วก็ มีสบู่เหลวนะคะ ให้ 2 ขวดเล็กนะคะ แล้วก็มีแชมพูนะคะ ให้อีก 2 ขวดเล็กเช่นกันค่ะ มีสบู่ก้อน 1 อันนะคะ มีหมวกคลุมผมอาบน้ำนะคะ 1 ถุงนะคะ ก็คือ 1 ชิ้น แล้วก็เป็น cotton bud นะคะ 1 ถุงค่ะ เดี๋ยวจะขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนิดนึงนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็มานั่งชมวิวริมหน้าต่างนะคะ ที่เตียงเล็กนะคะ ซึ่งจะเห็นวิวประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถมองไปเห็นไดอาน่าช้อปปิ้งมอลล์ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะจอยก็ออกไปกินข้าวเย็นค่ะ แล้วก็ตอนขากลับนะคะ ก็แวะไปที่ซาลาเปาโกอ้วนด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะให้ list รายการมาอย่างนี้ค่ะ เราอยากได้อะไรเราก็ติ๊ก จำนวนเลขที่เราต้องการลงไปนะคะ แล้วก็ยื่นส่งบิลตรงช่องที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็รอรับบัตรคิวค่ะ แล้วทางร้านนะคะก็จะไปจัดซาลาเปาตามที่เราสั่งไว้นะคะ ถ้าเกิดถึงคิวเรานะคะ เขาก็จะเรียกคิวเรานะคะ แล้วเราค่อยเดินไปรับแล้วก็ชำระเงินค่ะ
นี่คือ
บรรยากาศในการยืนรอหน้าร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้าของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าถือว่ารอไม่นานนะคะแป๊บเดียวจะก็ได้ซาลาเปาที่สั่งมาแล้วค่ะ
พักB2ตอนกลางคืนนะคะ ที่จอดรถก็เยอะพอควรอยู่นะคะว่า ขึ้นทางนี้ก็ได้นะ เปาโกอ้วนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ หมูย่างชาโค1อัน แล้วก็ถั่วดำไข่เค็ม1เผือกไข่เค็ม1นะคะ อันนี้ทอดนะทอด นะคะ มาค่ะ
ไม่พออิ่มๆเนี่ย
อร่อย
อืม นี่ขนาดอิ่ม
อ่าอิ่มแล้วนะ
อืม อร่อยอร่อย
หลังแบ่งกันชิมไปเรียบร้อยนะคะ
อร่อย
ก็พบว่าอร่อยมากค่ะซาลาเปาโกอ้วนอร่อยสมคำร่ำลือแนะนำให้ไปชิมกันค่ะ
สู้หน่อย
ส่วนนี้นะคะก็เป็นวิวยามค่ำคืนนะคะ ที่จอยถ่ายจากห้องพักค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครนอนเตียงที่ติดกับริมหน้าต่างนะคะ เราสามารถมองดูดาวได้ด้วยค่ะ แต่ว่ากล้องวิดีโอนี้มองไม่เห็นนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอารูปมาให้ชมกันค่ะ อันนี้จะไปตอนถ่ายเมื่อตอนรุ่งสางนะคะ ตอนใกล้ๆจะเช้าแล้วค่ะ ก่อนจะเช็คเอาท์ออกจากที่พักค่ะ จะได้บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ
พักห้องข้างบนสุดเลยตรงนู้นตอนนี้ตอนเช้ามารถเยอะมากเลยนะคะ
ราคาห้องพักนะคะ 3 คน 1 คืนนะคะ ตอนนั้นราคาเต็มอยู่ที่ 990 ค่ะ ได้ส่วนลดไปนะคะ ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เหลือ 594 บาทค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ราคาที่จอเช็คล่าสุดนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 781 บาทค่ะสำหรับ 3 คนนะคะ 1 คืนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ลอง search หาจาก Google ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบราคาจากแอปต่างๆนะคะ จะได้เลือกแอปที่ถูกที่สุดนะคะในการจองค่ะ ก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นของแต่ละแอปค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการลองจองห้องพักดูนะคะ ซึ่งเป็นห้องพักแบบที่จอยเข้าพักนะคะ เป็น deluxe สำหรับ3คนนะคะ ราคาอยู่ที่ 780 บาทค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมของที่พักนะคะจอยจะทิ้งไว้ตรงรายละเอียดใต้คลิปอีกทีนึงนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าจอยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับที่พักเลยค่ะ เห็นว่าดีเลยอยากบอกต่อแค่นั้นเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมคลิปวิดีโออื่นๆดังนี้ค่ะ